ข้าว่าพ่อค้าแม่ขายเขาน่าจะเก็บของกลับบ้านหมดแล้วล่ะ เรือเที่ยวสุดท้ายก็ออกไปแล้วนี่ ก็จริงของเอง ถ้าเรากลับไปทางเก่าไปขออาศัยวัดนอน รุ่งเช้าค่อยกลับมาใหม่ดีไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้มิ่งไอ้มิ่งมิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ็งเห็นอะไรไหมว่าข้างหน้านู่น อะไรของเอ็งวะ นั่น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 มีคนขายของหาบเร่กำลังเดินจ้ำอ้าวอยู่ข้างหน้าโน่น เออ จริงของเอ็งวะ ดูเหมือนเป็นผู้หญิงด้วยนี่ เพื่อน เร็วเข้ารีบตามให้ทัน เผื่อว่านางจะมีขนมข้าวต้มที่ขายไม่หมดหลงเหลืออยู่ แม่ค้า แม่ค้า รอเดี๋ยวจะรีบไปไหน แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าคือว่าเราสองคนมาไม่ทันเรือเที่ยวสุดท้ายนะ ร้านค้าก็ปิดหมดแล้ว แม่ค้ามีอะไรที่ขายไม่หมด เราสองคนขอซื้อได้ไหมจ๊ะ
ก็มีข้าวต้มมัดกับขนมตาลสองอย่างนี้เท่านั้นแหละจ้ะ